เดินมาจากถนนเสือป่านะครับ แล้วก็จะมาตรง ถนนเจริญกรุงตรงนี้นะ ก็จะมีขายตามข้างทางแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราเดินกันยาวๆนะครับ ผมมาช่วงหกโมงตลาดนี้ก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ ตลาดตรงนี้ ก็จะเป็นตลาดมืดนะครับ ตลาดกลางคืนนะครับ คือยาวไปจนถึงเที่ยงคืนยันสว่างนะครับ สมัยก่อนนะครับ เนี่ย หนังสือเก่า ซีดี ดี วี ดี นะครับ แต่ว่าสมัยนี้ก็ เขาเริ่มมาตั้งเพราะว่าเขาอนุญาตให้ตั้งนะครับ แล้วต้องเสียค่าที่นะครับ นี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็วิ่งหอบกัน ขายกันแบบเถื่อนๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ คือมันจะยาวไปถึงโน่นแล้วเพราะว่าจะเดินไม่ทั่วนะ เนี่ยครับ ตอนกลางคืนนะ มันจะยาวไปถึงช่วง เอ่อกลางคืนนะครับ อันนี้ยาวถึงกี่ทุ่มครับ ขายถึงกี่ทุ่มอ่ะ ตลาดคลองถมอ่ะ
ตลาดมีตลอดคืนค่ะ
อ๋อ มีตลอดคืนเหรอ อ๋อ นะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มต้นที่จะวางกันแล้วค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้จนยาวไปเลยใช่ไหม เนี่ยครับ ของเก่าของสะสมต่างๆนะครับ ใครหาไม่เจอนะครับ ของเก่าราคาถูกนะครับ มาเดินมาซื้อ ทุกวันนี้ไม่ต้องพกไฟฉายแล้วครับ เพราะว่ามันมีโทรศัพท์มีไฟนะครับ ส่อง กลางคืนได้นะครับ นี่ เขาจะขายอยู่ริมนี้ เนี่ย บางท่านอาจจะมาเจอ มาเดินแล้วก็ อาจจะมาเจอของดีๆ ราคาไม่แพง อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ นี่ มีหลายอย่างเลยของเขาเนี่ย โอ้ นี่ ใครสนใจเนี่ย อยากมาหาพวกโทรศัพท์นะครับ เนี่ย อะไรโทรศัพท์ อืม
iPad สอง iPhone สิบสาม
โอ้ ขายไม่แพงนะครับ โอ้ จักรเย็บผ้าก็มีนะครับ นาฬิกา นะครับ อันนี้ขายอยู่ถึงตอนกี่ทุ่มครับ
อ่าเที่ยงคืน
อ๋อ อยู่ดึกเลยนะครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ท่านผู้ชมก็ มาเดินได้นะครับ ตลาดคลองถม เย็นวันเสาร์จนถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับ
ซูเปอร์
ใช่ครับผม <laughs> พจน์ช่องพจน์คนยโสนะครับ เคยเป็น YouTube ครับ YouTube เนี่ยครับ ยาวจากแยกถนน เอ่อ แยกเสือเสือป่านะครับ แยกเสือป่าแล้วก็จะเดินไปฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ก็ต้องขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็เป็นบางคนนะครับท่านผู้ชม คือผมเคยมาถ่ายที่คลองถมเนี่ย บางเจ้าเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายนะครับ เขาก็ดุเราก็มีนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจพ่อค้าแม่ค้านะครับ บางคนก็ก็ อ่า ขายของอาจจะเป็นของในบ้านเขาเองนะครับอันนี้เป็น โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์มือถือเก่านะฮะ บางรุ่นมันก็ตกรุ่นไปแล้วนะเขาก็มาซื้อกันโอ้นี่เยอะเลย นะ ท่านผู้ชมอยากมาเลือกก็มาซื้อได้นะครับ นี่ กล้องถ่ายรูปก็มีนะ กล้องส่องทางไกล นาฬิกาปลุกต่างๆนะครับ เนี่ยครับ ก็มูลค่าก็แล้วแต่ของนะครับบางอย่างก็หลักร้อย หลักร้อยนะครับหลัก อืม นะครับโอเคครับเดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ อุปกรณ์ผมอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ขออภัยด้วย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ขายกันอยู่ริมริมทางแบบนี้เลยนะ หูฟังนะครับ โหอันนี้ อันนี้มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยนะครับ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียง
มีบัตรสวัสดิการเลยได้
ครับมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็มีแผ่นเสียงเก่านะนะ โอ้แผ่นเสียงโบราณนะครับ แผ่นเสียงสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดินกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ร้านเขาก็จะขายของอยู่ริมทางแบบนี้นะซึ่งตอนกลางคืนดึกๆช่วงบริเวณนี้ก็อาจะเต็มไปด้วยคนขายของประเภทนี้นะครับ นี่ของเก่า <laughs> มีคนตามมากลับเหรอโอ้ นี่โทรเนี่ยโทรศัพท์รุ่นเก่าเลยเนี่ย โอ้โหเนี่ยหายากเนี่ยหายากนะครับเนี่ย แบบ
กลับบ้านเขาเก็บไว้ดี
เออแบบหยอดเหรียญนะเนี่ยแบบหยอดเหรียญสมัยก่อนเนี่ยครับครั้งละห้าบาทนะครับเนี่ย สมัยนั้นถือว่า ใหม่มากนะครับนี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย เนี่ยครับก็เป็นของเก่านะครับตลาดคลองถมนะครับ ถ้าอยากมาเดินก็มาเดินเลือกซื้อนะครับในช่วงเย็นวัน ช่วงเย็นวันเสาร์นะครับเป็นเสาร์ เป็นช่วงเย็นวันเสาร์ถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับ แนะนำอีกตลาดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากได้ของของเก่าหายากนะครับของที่เรา บางอย่างเราอาจจะ หาไม่ได้นะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลย พระเครื่อง ส่วนมากผมเห็นนี้จะเป็นของเหมือนของเก่าในบ้านเลยของสะสมนะครับ เนี่ยแว่นตาก็มีนะครับ กล้องถ่ายรูปแบบรุ่นเก่าของโซนี่ก็มีนะครับ อืมนะครับนี่ พระเครื่องก็มีนะครับ ก็วางขายกันแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนมากคนเขาจะเอามาจากบ้านเขาเองนะ เป็นวอล์กแมนก็มีนะครับ เหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ พระเครื่อง ไปเดินไป ตรงนู้นนู่น ฝั่งนี้ก็เต็มเลยนะครับนี่ นี่ขนาดประมาณสักหกโมงนะครับนี่หกโมงนะครับท่านผู้ชมเขาเริ่มตั้งแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนก็น่าจะ อ่ามืดกว่านี้นะครับที่เขาตั้งกันนะครับ เนี่ยเครื่อง อ่าลายครามต่างๆนะครับเครื่องทองเหลือง ซื้อไป ประดับตู้นะครับบางบางอย่างก็เป็นของสะสมนะครับ แจกันนะครับ รองเท้านะครับ โอ้ เนี่ย มาเลือกดีๆอาจจะเจอแบรนด์ดังๆนะครับ แบรนด์ดังที่เราไม่เคยเห็นก็มีนะ
ถ้าวงในเตะมาตลอดอ่ะ
โอ้มีเครื่อง
นี่ไปงานจะไปปิดเกมเขาไง
ขอโทษครับ
ไปประมาท
ขออนุญาตดูฝั่งนี้ด้วย
กัด ง่าย
คนเดินเยอะนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วย
แล้วตัวเองก็คุยเยอะแล้วนะ
เนี่ยครับจะเป็นของสะสมซะมากกว่านะ ผมอาจจะถ่ายไกลๆนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมไม่อยากจ่อกล้องไปนะ เพราะว่าบางทีก็ คนเยอะนะขออภัยนิดนึง หมวกกันน็อกนะ หมวกกันน็อกรองเท้านะครับ ขอดูหน่อย เนี่ยครับมีทั้งหูฟังนะครับ จอยเกม ของเก่าต่างๆนะครับที่เรา บางอย่างเราหาไม่เจอนะครับมาที่นี่โอ้โหนี่มีชุด <laughs> มีชุดบิกินี่ด้วยนะครับสองร้อยนะครับนี่ โอ้สุดยอด หาไม่ได้ต้องมาหาที่นี่นะครับ แนะนำนะครับตลาดคลองถมยามเย็นนะครับตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไปนะจนถึงประมาณ บางคนก็บอกว่าสว่างนะแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะประมาณ ประมาณเที่ยงคืนก็น่าจะจบนะครับเที่ยงคืนกว่าๆนะแต่สำหรับคนที่เขาขายบางคนเขาขายยาวจนถึง ช่วงเช้าเลยก็มีนะครับสำหรับคนที่มานอนอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่ม เอามาวางนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ฝนลงเม็ดไปนิดหนึ่งนะครับก็พ่อค้าแม่ค้าก็เก็บไปเป็นบางส่วนนะ รองเท้ามือสองก็มีนะครับ กำลังเริ่มเริ่มวางกันนะผมมาไวไปนิดหนึ่ง นะ นี่นาฬิกาตามเรือน ราคาก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้าด้วยนะครับบางทีเขาตั้งราคานะครับเราต่อรองได้นะครับที่นี่ก็คือ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ลูกค้าสะดวกซื้อคนขายสะดวกขายนะครับ ของเก่าสะสมนะครับพระเครื่องก็มีนะ อืม ปากกาเป็นสร้อยนะครับ โอ้ตรงนี้มีร้าน อาหารด้วยนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเป็น เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเดินนะครับเดินฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ผมเคยโดนด่ามาแล้วนะเดี๋ยวผมเดิน ไกลๆแล้วกันนะครับ เนี่ยเดินตรงนี้ก็ จะโดนลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่า ถ่ายใกล้ๆแล้วกันนะครับ เนี่ยครับคนก็จะมาเลือกซื้อกันแบบนี้นะครับตั้งแต่หกโมงเนี่ย ยังไม่มืดเท่าไหร่นะคนเยอะแล้ว เนี่ยกระเป๋านะครับ เสื้อแบรนด์ดีกระเป๋าแบรนด์ดีนะครับแต่มาขายในราคาที่ไม่แพงไง อุ้ยขอโทษ กระเป๋านะครับรองเท้า ของสะสมตัวการ์ตูนญี่ปุ่นก็มีนะครับ ตลับเทปนะเนี่ย โอ้นี่มีคนมาซื้อมีทั้ง เอ่อ ดี วี ดี นะครับแล้วก็เป็นตลับเทปนะครับ เดี๋ยวนี้ตลับเทปก็มาเป็นที่นิยมนะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูนิดนึงนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่ โอ้สมัยก่อนนี้แบบแพงมากนะครับ อัลบั้มที่เป็นม้วนเทปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายม้วนยังไงนะ นี่โอ้ นี่ เนี่ยโอ้หายากมากเลยเนี่ย ม้วนเทป ก็ซื้อม้วนเทปกันนะครับ เทปเพลง อ๋อ ด้านในนะ อันนี้ก็เป็นความนิยมของคนนะครับเดี๋ยวนี้เขาหันมาซื้อ ตลับเทปกันเยอะเลยนะ สมัยก่อนก็หลายตังค์นะครับตลับเทปเนี่ย แต่ไม่รู้เขาไปเปิดเครื่องไหนนะ เนี่ยแบบพวกการ์ตูนญี่ปุ่นพวกโมเดลสะสมนี้ก็เยอะนะครับอยู่ในซอยตรงนั้นนะ ผมอาจจะไม่เดินเข้าไปนะครับ